มาแล้ว afteryum จ้า โห ห่อมาดีมากทุกคน คือพัน bubble มาเป็นมัมมี่เลยจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำยำนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้า เพราะว่าน้ำปลาร้ามันเป็นขวดพลาสติกอยู่แล้วเนาะ ได้แล้ว นี่ เดี๋ยวไปซื้อเครื่องปรุงมาทำกันเลย หมดอายุ ปี 2023 น้ำปลาร้า 2024 เฮ้ย แค่เห็นก็เปรี้ยวปากอยากกิน อันนี้อยู่ที่ 180 องศา 10 ถึง 13 นาทีนะคะ ค่อยๆ อันนี้ก็คือ 8 นาที เอาออกมากลับ 1 รอบนะคะ 5 นาที เอากลับมาอีก 1 รอบนะคะ แล้วก็ไปอีก 3 นาที อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะคะ ก็น่าจะได้แล้วเนาะ นี่ หอมมาก ตอนนี้หอมฟุ้งฉ่ำๆเลย เดี๋ยวต้องตัดที่ดำๆนี้ออกนะคะ ก็เป็นมันเขาแหละ เดี๋ยวลองมาดูกันจ้า หอมอร่อยมากๆ คอลลาเจนเน้นๆ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้เลือกมาแบบติดมันน้อยเนาะ โหย หอมอร่อยทุกคน สุดยอดมาก เราสั่งซื้อ afteryum มานะคะ วันนั้นที่เขาไลฟ์สดเนอะ ก็คือเป็นคู่ คู่หนึ่งเนี่ย 288 บาท มีน้ำยำนะคะ ขวดหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นน้ำปลาร้า ปกติยังไม่กินปลาร้านะ แต่ว่าของร้านเนี้ยของ afteryum อ่ะ เคยสั่ง เคยไปพัทยา แล้วก็สั่ง Grab สั่งร้านเนี่ยให้เขามาส่ง ไม่ใช่ Grab ร้านเขาจะมีบริการ Delivery นะคะ ก็เลยเคยสั่งไป แล้วก็จำได้ว่ารสชาติประมาณไหนเนาะ ก็เลยสั่งมาว่าเออชอบ เดี๋ยวลองมากินดู น้ำปลาร้าเขาไม่ได้แรงมากนะคะ ก็เลยสั่งมากินได้นะ ลองดูซิว่าจะเหมือนอย่างที่เขาบอกไหม เขาบอกว่าน้ำยำสองทัพพี เรามีทัพพีนี้แล้วก็ใช้ทัพพีนี้เนาะ 2 ทัพพี แล้วก็น้ำปลาร้าครึ่งช้อน แล้วก็น้ำมะนาวสักครึ่ง ไม่ใช่ครึ่ง น้ำมะนาวสัก 4-5 ลูกนะคะ มาลองทำกันเนี่ยว่าจะอร่อยเหมือนที่ร้านไหม เขย่าก่อน เห็นใช่ไหม หนึ่ง สอง น้ำยำมีความหอมน้ำปลานิดๆ อ่ะ ต่อไปน้ำปลาร้า ปลาร้าต้องเขย่าก่อนนะ ทุกอย่างเปิดขวดแล้วต้องแช่เย็นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียนะ อ่ะ น้ำปลาร้าครึ่งช้อน กินไม่เยอะ เอาแค่นี้พอ ไม่ได้ชอบกินมากขนาดนั้น นี่ก็กะว่าเดี๋ยวจะแบ่งเอาไปให้แม่ ให้แม่เอาไปกินบ้าง ก็นี่นะคะ เดี๋ยวใส่พริกไปเลย พริกใส่ไม่เยอะนะ ไม่กินเผ็ดจ้า เพราะว่าของมันน้อยด้วย วันนี้จะทำยำหมูยอนะคะ แล้วก็มันไม่มีอะไรใส่เนอะ ก็เลยใส่แตงกวา มียังไงก็ใส่แบบนั้น ไม่ใช่หมูยอ พูดผิด คอหมูย่าง เดี๋ยวเราต้องไปหั่นเพิ่ม นี่ ฉ่ำๆ เลย สุด น่ากินสุด ทุกคน ฉ่ำๆ เลยจ้า น้ำมันเยอะเพราะว่าน้ำแตงกวามันออกด้วยนะ ใช้ได้ มากินกันค่ะ หิวมากแล้ว แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเรามีไข่กุ้ง นี่ เดี๋ยวเราจะโรยไข่กุ้งลงไปด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย สุดๆ ไปเลย นี่ น่ากินมาก แต่น้ำมันเยอะไปหน่อย เพราะว่าน้ำของแตงกวามันออกเนาะ โอ้ย สุดๆ นี่โรยไข่กุ้งไปแล้ว ฉ่ำๆ เลยจ้า ตอนนี้แสบมือไปหมดแล้ว เพราะว่าพริก แสบมือมาก แค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วทุกคน เห็นกันไหมเนี่ย อร่อย สรุปก็คือใส่น้ำมะนาวอ่ะ ใส่น้ำมะนาวไป 2 ทัพพีนะคะ แล้วก็น้ำยำ 2 ทัพพี น้ำปลาร้าครึ่งทัพพี แล้วก็ใส่พริกให้เผ็ดๆ ใช่เลย เพราะว่าชอบกินเปรี้ยวนำไง เมื่อกี้นี้ถ้าใส่น้ำมะนาวแค่ทัพพีเดียวอะ มันจะเค็ม เพราะว่าน่าจะเค็มด้วยน้ำปลาร้าด้วยแหละ เดี๋ยววันหลังมาลองแบบไม่ใส่ปลาร้าดูบ้าง แต่วันนี้กินแบบนี้ไปก่อน ฉ่ำๆ เลย กล้องไม่โฟกัส เขาไม่ได้ข้าวเหนียวนะ หรือขนมจีนนะ สุดๆ ไปเลย แล้วคอหมูย่างก็คืออร่อย ทำเองด้วยนะ <laughs> ชมเอง อร่อยจริงๆ คราวนี้มันนุ่มเพราะว่าใส่นมสดลงไปด้วยนะคะ สูตรก็คือ กะกะกะ แล้วก็ใส่ลงไป อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ อร่อย อร่อย ถ้าใครที่เคยกิน afteryum แล้ว ชอบรสชาติน้ำยำของเขานะคะ ก็ไปสั่งซื้อได้เนาะ เห็นเขาบอกว่าเขาจะเปิดออเดอร์ต่อไปกลางเดือนหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ขายหมดแล้ว เขาไลฟ์ทีนึงก็คือ เห็นบอกมีเป็นหมื่นขวดก็คือหมดเลย ดีเนาะ ขายดิบขายดี <laughs> อยากขายของได้อย่างนี้บ้าง อร่อยจริงๆ เผ็ด แต่ก็อร่อย รสชาติก็คือเหมือนกินที่ร้านเลยเนาะ เราจะอยากจะกินอะไรเราก็ใส่ลงไปเลย อร่อย